เขาดูชื่อแมปมาดิหนีคนหล่อไปให้พ้น และดูหน้าปกเลยคือแบบไอตัวเหลืองๆนี่คงจะเป็นไอ้นูบและไอ้นูบคือแบบ อารมณ์เหมือนผมเลย ผมก็ตกใจเหมือนกันตอนเนี้ยก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับวันนี้เราจะเห็นชื่อ แมปมันแล้วใช่ไหมหนีจากคนหล่อนะครับ อันนี้คือหน้าตาคนหล่อที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดใช่ไหม ไม่มีที่ติเลยกู ติอะไรไม่ได้เลยคือหล่อจริงอ่ะ ก็คือหล่อจริงนะครับ มาวันนี้ผมก็แต่งตัวแบบ อยากเจอคนหล่อๆมานานแล้วนะครับ เฮ้ยนี่ไงคนหล่อๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห คนหล่อๆแต่น่ากลัวแล้วเนี่ย เหมือนพวกอุ้ยนี่ไงคนหล่อหวัดดีตัวเองตัวเองคงไม่ทำอะไรเขาใช่ไหม ตัวเองคงไม่ทำอะไรเขาใช่ไหมไปแล้ว เฮ้ย มีรูปหนูแฮมสเตอร์ <laughs> ที่มันเคยเป็นมีมเนี่ยหนูแฮมสเตอร์ตัวเนี้ย มีมินเนี่ยนด้วยเอา map นี้มั่วไปหมดแล้วอ๋ออันนี้ตัวอะไรอ่ะ โอ้คาปิบาร่าเอ้ยคาปิบาร่าหรือหนูวะ เอ้ยหนูไม่ใช่คาปิบาร่าหนู เบคอนล่วงไปแล้ว เหมือนพวกเกมแนวผ่านด่านเลยเว้ยเอาแล้วกูก็ตกกับเขาด้วยเอา แล้วโดดลงไปทำไมนะ ครับ โอ้โหคนหล่อหล่อจริงไปก่อนเลยเบคอนไปก่อนเลยให้นายก่อนเลย โอ้โหทางตัน จุกคนหล่อไปแล้วคนหล่อ เฮ้ยนี่มันหุ่นยนต์มาร์คซักเกอร์เบิร์กด้วยป่ะเนี่ย โอ้ยคนหล่ออีกแล้วไม่คุยกับคนหล่อค่ะนี่ โอ้โหรอดเฉยไปดีกว่า ว้าวเอ้า ฮึบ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 โอ้ยอันนี้ใครเนี่ยโอ้ยฟันสวยเหมือนกันนะเนี่ย ใช้เกลืออยู่แล้วปะครับ เอ้าทำไมตกลงมา ที่นี่คือท่อระบายน้ำเหรอ แต่ลูกศรมันชี้ไปทางนู้นงั้นเราจะไปกัน โอ้คนหล่อคนนี้เขาไม่ทำอะไรเราใช่ไหม แล้วนี่เรามาโผล่โอ้เวที2แสดงว่ามีหลายด้าน อันนี้คืออะไรวะเนี่ย นี่มัน <laughs> รูปหมู รูปหมู หมูอะไรทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นวะ ที่ไหนนี่ ไม่รู้คือที่ไหน เอ้า อย่าขยับแล้วมาบอกตอนที่เราขยับแล้ว อ๋อเหมือนเกมโกโกวาใช่ไหมโอเค เอ้า แล้วทำยังไงอะ เดี๋ยว ด่านนี้ต้องทำยังไงอะคือโดดลงไปแล้วก็ยึบ เราจะรู้ได้ไงว่ามันมองเราอยู่หรือเราไม่มองอะ อย่าขยับเขาเห็นคุณโอเค อ๋อนั่นไงมีรูปข้างหน้านู่น อ๋อมันหันได้โอเค งั้นผมหยุดก่อนผมกลัว โกโกวาเวอร์ชันคนหล่อครับ หล่อเลือกได้อะ มีหลายทางด้วยว่ะ เอาทางไหนดีอะทุกคน งั้นเราเดินทางสายกลางนะ โอเค นี่มันคนหล่อจริงหรือมันเป็น map รวมมีมวะ ตอนนี้เราอยู่เหมือนช่องระบายอากาศอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มีทางไปต่อด้วย โอ้จุด save แซงมาถูกครับ โอ้โหคนหล่อลิ้นยาว นี่มันลิ้น 5G ไปแล้วพอดีหนูไม่ชอบคนลิ้นยาวค่ะ ฝีมือการกระโดดของผมนี่มัน โอ้โหเขาวงกตอีกแล้วเหรอวะ มันต้องไปยังไงวะ ใช้มุมกล้องยาวไม่ได้ด้วย เยอะซะด้วย อย่าทำหนูเลยค่ะพี่ พี่อย่าทำหนูเลยค่ะ เอารอดก็รอดง่ายๆอย่างเงี้ยนะ คือชิดซ้ายผ่านตลอดเหรอ เฮ้ย เกือบไม่ได้เซฟ อันนี้มันหัวใครวะเนี่ยขอเหยียบหัวหน่อยนะครับ โอเค โอ้โห หน้าขาวๆ ถ้ามีเสียงฮี่ออกมาด้วยนี่จะฮามากกว่านี้เนี่ย ข้างล่างเนี่ย มีหน้าคนหล่ออีกคนนึง ไม่รู้จะเรียกไงเว้ย โอ้โหพี่ลิ้นยาวอีกแล้วงั้นหนูจุกพี่ลิ้นยาวแล้ว เปิดออกมาปุ๊บเราก็จะวิ่งไป เกือบเฉียวผมเอียงตัวตามเลยอ่ะ เฮ้ยดูดิพอมองจากมุมนี้นี่ตัวมันปกติมากนะแต่พอมองมุมตรงมันยืดมันยืดได้อ่ะ อะไรตัดหน้าไปแป๊บ รีบไปดีกว่า โอ้ยอะไรออกมาจากรูทวารทั้งห้า โอ้ยแต่ลุงหัวขาวๆนั้นเราเพิ่งเจอกันไปเองนี่ใช่ไหม เฮ้ยลงรีบไปทางมันหักได้ อย่าลีลานะ นั่นไงโอ้โหเกือบ ผมยิ่งชอบติดลีลาด้วย โอเคแล้วรู้แพทเทิร์นแล้ว มาอยู่ตรงนี้ ไปขยับไปลุง โอ้ยนั่นมาริโอที่พวกเรารู้จักจริงๆเหรอวะ ทำไมหน้าแกเป็นอย่างนั้นน่ะ แกไปสูบ ชาเขียวมาหรือเปล่า ดูหน้า ดูหน้าแกดิเฮ้ยโอ้โหไม่เสร็จจุกลอกแม่มันจุกสองครั้งไอ้ตัวเนี้ย ลุงหน้าลุงทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะลุงไปสูบชาที่ประเทศไทยไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้เขาวงกตอีกแล้วป่ะทุกคน เขาวงกตอีกแล้วงั้นเอามุมขวาตลอดแล้วกัน มีคนหล่อยืนอยู่ตรงนี้อีกหนึ่ง คนหล่ออย่าเสียงดังดิ โอ้ยง่ายเว้ย ไปแล้ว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  ไม่คุยด้วยแล้ว มีบันไดอยู่ ชึบ ชีวิตติดท่อ โอ้ยทำไมไอ้นี่โดนอะไรเนี่ยสควิดเวิร์ดกับไอ้ตัวนี่มันคือตัวในเรื่องอะไรวะผมจำไม่ได้แล้ว เหมือนกำลังทำพิธีกรรมอะไรอยู่ อุ้ยอุ้ยผมโดนคนหล่อลุมเล้า ตุ๊กตาหมี อยากจะหยิบไปด้วยจังเลย โอ้ยคนหล่อลุมเล้าโอ้ยเขินเขินอยู่ไม่ได้แล้ว โอเค ที่นี่ที่ไหนนี่ ทำไมมันดูไม่ค่อยจะปลอดภัยเลย อ๋อไปด่านที่3โอ้โห ดูหน้าดิทำไมมันเริ่ม dark ขึ้นเรื่อยๆวะ มันเริ่มรู้สึกด้วยความมืดขึ้นเรื่อยๆ dark นี่ ผมหมายถึงความมืดใน map นะเอ้ยมันมีไฟฉายให้ด้วยโอเค โอ้ยอย่างงี้ก็โอเคหน่อย งั้นเราจะตามลูกศรไป เอ๊ะ โอ้ยคนเยอะอยู่ไม่น่ากลัว ถ้าคนเยอะผมไม่กลัวถ้าคนน้อยผมกลัว ผมได้กุญแจมาแล้ว ไอตัวพวกนี้หน้าตามันน่ากลัวจังเลยวะ กูว่าแล้วว่ามันต้องไม่ให้เดินแบบสะดวกสะดวกแน่นอน ไม่หันหลังกลับไป ดาดขิดเด็ดขาด ไม่ได้มาตัวเดียวมาเยอะมาก แล้วตอนนี้เรากำลังวิ่งไปไหนกันนะ เฮ้ยตรงนั้นมีลูกศร เราต้องรวมไฟกันเราต้องรวมไฟกัน มันถึงจะสว่าง เฮ้ยมีลูกศรอีกแล้วเจออีกแล้วไปแล้วจ้า อ้าวรอดเฉยครับผมโอ้ยแมปที่3นี่ถ้าเกิดใครแบบ ไม่รู้นะครับมันมืดมากเลยนะเว้ยมันยากอยู่ก็โอเคนะท่านผู้ชมแล้วก็หนีจากคนหล่อนะครับที่พวกพี่ๆเขาก็หล่อกันจริงๆนะดูดิ ดู แต่ละคน อันนี้คืออะไรอ่ะนี่ไงกูรู้แล้วทำไมเวลา คุยกับใครแล้วมันชอบเอาไมค์ <laughs> ไปติดตรงจมูกแล้วมันจะเป็นเงี้ย โอ้โห เนี่ยมันจะเป็นประมาณเนี้ย ก็โอเคนะท่านผู้ชมถ้าเกิดใครชอบแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะครับหรือจะเป็นแบบอะไรใน Roblox นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ขนาดพระอาทิตย์ยังร้องไห้ หล่อเกิน ไปแล้วครับผม